เราต้องรักษาไว้ เขาเล่าว่าบรรพบุรุษเคยสั่งไว้ว่า ถ้าเวลาเราจะนอนในป่าห้ามเลือกที่ว่าตรงนั้นที่ของข้าหรือของใคร คือถ้าอยากนอนตรงไหนก็นอนเลยห้ามจองที่ คนไหนที่จองที่ ว่าที่ตรงนี้เป็นของข้า คนนั้น ส่วนมากแล้วจะโดนเสือฆ่าไปกิน พระพุทธเจ้าของเรา ได้ตรัสเอาไว้ว่า
คนผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ ย่อมเศร้าโศกในโลกหน้า ย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง บุคคลผู้ทำบาปนั้น ย่อมเศร้าโศก บุคคลผู้ทำบาปนั้นเห็นกรรมที่เศร้าหมองของตนแล้วย่อมเดือดร้อน ผู้ทำบุญไว้แล้วย่อมบันเทิงในโลกนี้ ย่อมบันเทิงในโลกหน้า ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง ผู้ทำบุญไว้แล้วนั้นย่อมบันเทิง ผู้ทำบุญไว้แล้วนั้นเห็นความบริสุทธิ์แห่งกรรมของตนแล้วย่อมบันเทิงอย่างยิ่งบุคคลผู้ทำบาปย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ ย่อมเดือดร้อนในโลกหน้า ย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสอง บุคคลผู้ทำบาปนั้นย่อมเดือดร้อนว่า บาปเราทำแล้ว บุคคลผู้ทำบาปนั้นไปสู่ทุคติแล้ว ย่อมเดือดร้อนโดยยิ่ง ผู้ทำบุญไว้แล้วย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้ ย่อมเพลิดเพลินในโลกหน้า ย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสอง ผู้ทำบุญไว้แล้วย่อมเพลิดเพลินว่า บุญอันเราทำไว้แล้ว ผู้ทำบุญไว้แล้วนั้นไปสู่สุคติ ย่อมเพลิดเพลินโดยยิ่ง
สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันครับว่าความศักดิ์สิทธิ์มีจริง แต่เราถึงแม้จะไม่ได้เห็นภาพจริง คิดว่าไม่ช้าเราคงจะได้เห็น ภาพ ที่บันทึกไว้ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ หลังจากที่ได้กลับไป จัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยก็คงจะได้ส่งมาให้ดูกัน มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ปรากฏ ขึ้นที่ ในหมู่บ้านของเราเองในพื้นที่ของเราเอง เพราะฉะนั้น อยากให้เราพิจารณาในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ เจตนาต้องการให้พวกเราได้รับรู้ความเป็นไปของผืนป่าที่นี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าใครไม่เชื่อ ก็คงไม่เป็นไร แต่ถ้าใครเชื่อ แล้วก็ปฏิบัติให้ดีให้ถูกต้อง กับผืนป่าแห่งนี้มงคลจะเกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วก็มีความเพลิดเพลิน เมื่อกี้ท่านผอ.ชม
อันนี้เป็นต้นจำปาป่า ที่ คนจีนเวลาตายแล้วก็จะใช้ ต้นไม้ ชนิดนี้ทำเป็นโลงจำปา
เดี๋ยวแก้ข่าว น้ำข้างบนอาจจะแห้งแล้วถ้าใครยังไม่เติมน้ำไม่เติมตรงนี้เลยถ้ามีก็อาจจะไม่